EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า New Year New Resolutions ปีใหม่เป้าหมายใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเป้าหมายกันต่อดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ แต่ก็เชื่อว่าเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ทุกๆปีเนี่ยหลายคนนั้นจะรีเซ็ตและก็ตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้สร้างความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องเล็กๆนะครับ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆเลยนะ เรียกได้ว่าความตั้งใจในทุกๆปีเนี่ย แต่มันก็ผ่านมา 3 เดือนแล้วนะ เมื่อไหร่จะทำได้สักทีเนี่ย วันนี้อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายการตั้งใจทำงาน การอ่านหนังสือ การลดน้ำหนัก หรือว่าการท่องเที่ยวและก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ใครที่ตั้งใจอยู่นะครับ ลองมาฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งดูว่าพี่เอกและทีมงาน Engnow เนี่ยจะมีอะไรมาฝากกันเพื่อที่ว่าจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับผมจะเป็นจริงหรือเปล่า ลองฟังให้จบนะครับ วันนี้หลักๆนะครับ เราจะมาพูดถึงการวางแผนและการเขียนเป้าหมายของเรานะครับ โดยการตั้งเป้าหมายในชีวิตให้สำเร็จเนี่ยสิ่งที่สำคัญและไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ก็คือการเติบโตไปในแบบของตัวเราเองนะครับ การไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้เรานั้นหยุดพัฒนาตัวเองนะครับผมแค่ต้องเป็นตัวเองในแบบที่อยากเป็นก็พอแล้วนะครับ ทีมงานเลยฝากมา 4 ข้อนะครับที่อยากจะให้ทุกคนนั้นได้ลองฟังแล้วก็นำไปปรับใช้กันนะครับผมเริ่มต้นที่ข้อแรกนะครับ Continually learn สำหรับหัวข้อแรกนะครับเป็นเรื่องของ long life learning นะครับผมหรือว่า 3L นะครับในหัวข้อนี้จะเป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นระยะเวลานานด้วยนะทำให้เรานั้นได้พัฒนาทักษะของตัวเองอยู่เสมอนะครับและการฝึกฝนในสิ่งใดอย่างต่อเนื่องนั้น ย่อมนำมาซึ่งความเชี่ยวชาญและความชำนาญอย่างแน่นอนนะครับผมแล้ววิธีการล่ะจะทำยังไงได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือเราควรจะมีการตั้งเป้าหมายนะครับกำหนดขอบเขตไว้เช่นวันนี้ตั้งใจจะอ่านหนังสือให้กำหนดว่าจะอ่านวันละกี่หน้านะครับถ้าอยากจะอ่านวันละ3หน้าก็อ่านวันละ3หน้าทุกๆวันไปเรื่อยๆนะครับผมทีนี้ถ้าวันไหนไม่ได้อ่านทำไงล่ะพี่เอกก็จะเริ่มรู้สึกแปลกๆใช่ไหมล่ะเหมือนลืมทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งเพราะว่าการอ่านจะกลายเป็นนิสัยติดตัวเราไปแล้วนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาทำโทษหรือว่าเรานั้นจะมาบ่นต่อว่ากันนะครับแต่การที่เราไม่ได้ทำในวันนั้นนะครับเรานั้นจะมีนิสัยที่เรียกได้ว่ากลับมาทำอย่างอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วความต่อเนื่องแล้วก็ความชัดเจนนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากในหัวข้อนี้หรือว่าถ้าใครที่อยากจะต้องการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับก็สามารถหาคอร์สเรียนออนไลน์เสริมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Masterclass Udemy Skilllane นะครับหรือว่าถ้าใครที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับก็สามารถมาที่ engnow.in.th นะครับหรือว่าจะติดต่อ inbox หาพี่ๆแอดมินก็ได้นะครับว่าอยากจะรู้ว่าผมอยากจะศึกษาในเรื่องนี้โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยจะเริ่มต้นจากคอร์สไหนดีนะครับเราจะมี Education Consultant นะครับในการให้คำปรึกษาอย่างแน่นอนนะครับผมรับรองว่าชัดเจนตรงใจแล้วก็ได้สิทธิพิเศษด้วยนะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 นะครับ Keep a daily journal and gratitude log สำหรับหัวข้อนี้นะครับ หากปีที่ผ่านๆมาเนี่ย เรายังไม่เคยทำการเขียน plan ในสิ่งที่ต้องทำหรือว่าสิ่งที่อยากจะทำในแต่ละวันนะครับ ให้เรามาเริ่มต้นทำในปีใหม่นี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ตามนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะทำได้นะครับ ในปี 2022 นี้นะครับ การเขียน plan เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะครับ แน่นอนว่าจะช่วยให้เรานั้นจัดการกับความคิดของเราได้อย่างดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะช่วยลดความคิดมากหรือว่าความฟุ้งซ่านได้ด้วยนะครับ รวมถึงการบันทึกเรื่องราวดีๆนะ หรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นได้มองเห็นภาพรวมชีวิต ซึ่งจะช่วยให้เรานั้นได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม สิ่งที่เราจะ action ได้นะครับ หรือว่าลงมือทำได้นั้นก็คือการเริ่มต้นเขียน planner ลงในกระดาษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่น่ารักน่ารัก หรือว่าอาจจะเป็น planner รายวัน รายสัปดาห์ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดนะ สามารถจะไปหาโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับในสมาร์ทโฟนของเราได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์ว่า planner นะครับ รับรองว่าจะเจอแบบที่ชอบหรือว่ารูปแบบที่น่ารักน่ารักเก๋ๆกันมากมายเลยนะครับ ก็ลองไปเริ่มต้นกันดูนะครับ มาถึงหัวข้อที่ 3 นะครับ Respond don't react สำหรับข้อ 3 นี้นะครับ การให้ plan ชีวิตแบบ goal setting นะครับ เป็นแบบ response นะครับ ไม่ใช่แบบ react ตรงนี้ฟังแล้วอาจจะงงๆนะครับว่าความรู้สึกความหมายของคำสองคำนี้มันก็คล้ายๆกันไม่ใช่หรอ แล้วมันจะต่างกันยังไงนะครับคำว่า response นะครับผมหมายถึงต้องผ่านการคิดอย่างถี่ถ้วนนะ รวดเร็วแล้วก็เป็นเชิงบวกได้ยิ่งดีนะครับผม ซึ่งจะแตกต่างกับ react ซึ่งมาจากสัญชาตญาณแบบทันทีทันใดนะครับ อาจจะเป็นความคิดที่ไม่ค่อยจะเป็นความรอบคอบเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้นเนี่ย plan ปีใหม่หรือว่า plan ชีวิตนะ การมีเป้าหมายหรือว่า goal setting เนี่ยเราควรจะเป็นแบบคิดมาแล้วตัดสินใจแล้วอย่างถี่ถ้วนนะครับผมจะทำให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของเรามากขึ้นนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะครับ และถ้าเรามีความคิดอยากจะริเริ่มสิ่งใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ยอมลงมือทำเนี่ยก็จะเป็นการไม่ปรับพฤติกรรมเก่าๆ ผลลัพธ์มันก็ค่อนข้างต่างกับการปรับนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น การผัดวันประกันพรุ่งนะครับ รางวัลของมันก็คือ วันนี้สบายแล้วเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเป็นว่าขอพักก่อนนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปปั่นในวันข้างหน้านะครับผม เรียกได้ว่าถ้าไม่ปรับพฤติกรรมตรงนี้ต่อให้เราวาง plan ไปเนี่ยไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนั้น มันก็ทำให้ plan ไม่มีความหมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดีเท่ากับการส่งงานตรงเวลานะครับ แล้วก็เท่ากับไม่ต้องเลื่อนนะ และสุดท้ายนั้นเราจะได้ผลลัพธ์คือได้พักอย่างแท้จริงนะครับผม นี่ก็คือพฤติกรรมดีๆที่ควบคู่ไปกับการวางแผนนะครับ และก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือ prioritize self care ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าทุกวันนี้ทุกอย่างถูกขับเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมทำให้เกิดความเร็วความเร่งรีบที่จะใช้ชีวิตไม่ก็รีบที่จะประสบความสำเร็จนะครับบางทีการใช้ชีวิตที่รีบมากเกินไปเนี่ยจนใช้ชีวิตอยู่เพื่อทำงานไม่เกิดความ balance นะครับของชีวิตเนี่ยทำให้เรานั้นเกิดความกลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าจะดูแบบไม่ active ไม่แบบงานยุ่งหรือว่าแบบไม่มีธุรกิจมากมายเหมือนคนอื่นเขาอะไรแบบนี้นะครับความคิดต่างๆแบบนี้เนี่ยส่งผลให้เรานั้นมองไปแต่ข้างหน้านะครับไม่ยอมให้ตัวเองได้หยุดพักแล้วกลับมาถามว่าปัจจุบันนี้เราเป็นยังไงบ้างนะครับเราถามคนอื่นว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมวันนี้เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองนะครับว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะครับหลายคนนั้นพูดถึง self care นะครับอาจจะลองนึกถึงชาเขียวอุ่นๆสักถ้วยนะครับแต่บางคนนั้นอาจจะนึกถึงยาแก้อักเสบหรือว่ายาฆ่าเชื้อไปเลยก็ไม่ผิดนะครับผมในความเป็นจริงแล้วในการกลับมาดูแลตัวเองนะครับเป็นสิ่งที่ง่ายมากในวิธีการทำแต่ว่าต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับว่าเราจะกลับมาดูแลถนอมกายถนอมจิตใจของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับถ้าจะให้เป็น action วิธีง่ายๆนะครับก็คือการนอนหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดูแลทางกายแล้วก็อย่าลืมหาเครื่องดื่มที่ชอบหรือว่าสถานที่ผู้คนที่เรานั้นรู้สึกว่าดีขึ้นไม่มีความ toxic นะครับหรือว่ามีความเป็นพิษในจิตใจหรือว่าพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผยสบายใจนะครับหรือว่าทำกิจกรรมที่สนใจก็ถือเป็นการดูแลสุขภาพทางจิตใจที่ดีเยี่ยมที่สุดเลยนะครับผมและสิ่งสำคัญนะครับของหัวข้อที่4ก็คือการรู้จักติดตามและประเมินสุขภาพตัวเองอยู่เสมอนะครับอาจจะลองดูว่า plan สุดสัปดาห์นี้เราจะไปทำอะไรที่ชัดเจนบ้างแล้วก็จะไม่ให้สิ่งใดนั้นมาขัดได้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปทำเนี่ยก็อย่าลืมที่จะรับผิดชอบงานต่างๆให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับจะได้ไม่มีใครมาตามได้แล้วก็จะได้ไม่ต้องมาแก้งานหรือว่าตามเก็บงานย้อนหลังนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่หนักหนามากๆเลยนะครับเชื่อแบบนั้นนะทั้งหมดในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น New Year Resolutions นะครับหรือว่าจะมีเป้าหมายใหม่ปีใหม่หรือว่าปีไหนๆก็ตามพี่อยากให้ทุกคนเนี่ยลองหา plan ที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับรับรองว่านั่นจะคือ plan ที่ดีมากๆเลยแล้วก็เราทำได้จริงนะครับวันนี้ใครที่ฟังใน episode นี้นะครับแล้วมีวิธีการมีผลลัพธ์หรือว่ามีประสบการณ์อะไรอยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่าง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นบน Blockdit นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์อะไรแล้วก็สามารถจะมี plan อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านมา3เดือนก็ไม่เป็นไรนะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ Engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับแล้วพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow ได้ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เลยนะครับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้ see you soon.